ตำแซ่บ by ทรายค่ะ แต่วันนี้เราอยู่กันที่สาขาพัทยานะคะ อันนี้ก็คือหิวกันมากอีแก้วหนึ่งหยิบแบบไม่หยุด แซลมอนไข่กุ้ง เมนูโปรดนะคะมาทุกที่ก็คือ สั่งทุกครั้ง นอนแล้ว ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาเจอแท็บอีกแล้วนะคะ ในช่อง Tabbii.K วันนี้นะคะ แท็บจะพาเพื่อนๆมากินตำแซ่บ by ทรายค่ะ แต่วันนี้เราอยู่กันที่สาขาพัทยานะคะไม่ได้มากินนานมากแล้ว ครั้งสุดท้ายมากินนี่ก็คืออยู่กับคุณหนูรีกับคุณ Amy kittiya ใช่ปะครั้งนี้เราก็เลยจะต้องพาเพื่อนๆมาอัปเดตเมนูกันว่าเป็นยังไงบ้างจ้ะฉันหิวแล้วจ้ะเดี๋ยวลงไปกินกันค่ะ นี่นะจ๊ะเมนูเขานะคะ ซึ่งอัปเดตมาแล้วจ้า มีหน้าเดียวจ้ะ คุณแก้วเจ้าเดิมนะคะเขาพามากินนะคะรอบนี้เขาไม่พาไปกินเหล้าแล้วนะเขาพามากินยำนะคะกินกับข้าวบ้างเนาะแต่สั่งแบบจุกอยู่นะจุกอยู่นะสาว
แล้วหมูยอไข่เค็ม บวกเขียนตรงนี้อ่ะเอาเลย
ไม่ได้ไม่ได้บวกไม่ได้มึง
อ่ะบวกเขาไม่ให้บวกด้วยเหรอใจร้ายจัง
เขาไม่ให้บวกมีจะ customize ด้วยนะมีจะ customize จะบวกนู่นบวกนี้ไม่ได้ค่ะ วันนี้นะคะมีผู้ร่วมทริปนะคะก็คือคุณฟอร์ดนะคะพามากินด้วยคนหนึ่งจ้า อ่ะเริ่มเลยค่ะเริ่ม นี่ มุมมหาชนอีกแล้ว ทุกคนมันก็คือจะต้องยากหน่อยนะเพราะว่าร้านมันค่อนข้างเล็กนะคะแล้วโต๊ะที่วันนี้เรามากินแบบเล็กมากๆเมนูโปรดนะคะคอหมูย่างจ้ะ อันนี้ก็คือหิวกันมากอีแก้วหนึ่งหยิบแบบไม่หยุด แซลมอนไข่กุ้ง เมนูโปรดนะคะมาทุกที่ก็คือ สั่งทุกครั้ง ตอนนี้คือวุ่นวายเพราะว่าแบบไม่รู้จะวางไงโต๊ะมันเล็กมาถึงเมนูมาแล้วก็ต้องกินทุกรอบนะคะก็คือยำหมูยอไข่แดงเค็มซึ่งร้านเนี้ยเขาเปิดตั้งแต่เที่ยงไงคนก็เลยจะมากินตั้งแต่เที่ยงแต่ว่าถ้าเป็นแบบอัพไซยำจะเปิดตั้งแต่ประมาณ 5-6 โมงใช่ปะถ้าเป็นยำปูเลสเบี้ยนจะเปิดประมาณแบบบ่ายโมงเรามารอบนี้ยำปูเลสเบี้ยนปิดตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่8จ้ะ คุณแก้วคุณนั่งมาชิดกูก็ได้นะมึงจะได้แบบหน้าแบบสวยขึ้นมาหน่อย มันจะได้ดูสวยขึ้นมาหน่อยสงสารมันอันนี้ก็คือคอหมูทอดนะฮะเป็นอีกเมนูหนึ่งที่แบบชอบมาก
มา
มันไม่กินหรอ
กินกินต่อ
แต่ร้านเนี้ยที่ชอบที่สุดก็คือคอหมูย่าง มา มันเลิศมันยังมันเลิศ
มันดี
นี่จ้ะปลาหมึกนะคะอันนี้คืออะไรนะแก้วเหล่าปะเขาเรียกอะไรนะเหล่าปลาหมึก
เราปลาหมึก มะเขือเทศด้วย
ปลาหมึกมาก ปลาหมึกสด ไหลบัวกุ้งสด
ตามไหลบัว
มา ไม่กินหรอ
กินแต่ว่าขอวางก่อนมันหนัก มันกินไม่สะดวก
ใครจำภาพได้บ้าง ตอนไปลอนดอนใช่ไหมมันก็ถือหอยนางรม <laughs> อยู่ที่โบโรมาร์เก็ตใช่ป่ะมันก็เดินเดินเดินวนๆน้ำหอยหกใส่เท้า
ทุกอย่างมันลำบาก ลำบากมากชีวิต อืมกุ้งอร่อยมาก
กุ้งอร่อยมากใช่ป่ะ
อืม
แต่นี่ฉันกินของโปรดฉันก่อนไข่ทอด ร้านนี้มากี่ทีก็คือประทับใจมารีวิวทุกรอบก็คือประทับใจทุกรอบ ที่ประทับใจที่สุดคืออะไรปะ
เหรอ
มีแอร์ เดี๋ยวต้องส่งไปให้ยายหนูรี่กับแอมมี่ดูนะว่าเรามากินมันจะอิจฉาเรา
อืม ใช่
ตั้งแต่คุณแอมมีน้องใช่ไหมกินยำไม่ค่อยได้นะเพราะต้องให้นมลูก
ใช่
กินของสดมากๆไม่ค่อยได้ ส่งไปยั่ว
อยากได้คอหมูย่าง
ใช่ไหมอีกหนึ่ง
ยังไม่หมดเลยแล้วอ่ะ
แก้วอยากได้ฉันยังไม่ได้ลองนี้เลยคุณแก้ว
เออ
ตำข้าวโพดไข่เค็มที่รัก นอนแล้ว ก็คือจะเล่าให้ฟังว่าเมื่อวานไปตลาดน้ำสี่ภาคมาใช่ปะอีปอมบอกว่าสี่ภาคได้เดินแบบนิดเดียวรู้สึกแบบเนี่ยทำไมไม่มีของกินเลยตอนแรกจะทำรีวิวมาให้ดูของกินตลาดน้ำสี่ภาคแต่ไฟไหม้ลืมรอบนี้รู้สึกว่าปลาหมึกอะอร่อยอร่อยแต่ว่าน่าจะแบบไซส์เล็กลงกว่าเดิมนิดนึง หมูยอที่นี่นะฮะก็คือจะแบบไม่ได้แบบมีเครื่องเทศเยอะยำปูเลสเบี้ยนยำปูเลสเบี้ยนจะใส่แบบพริกไทยเยอะๆแต่ที่นี่มันจะเป็นแบบหมูยอกินง่ายๆรสชาติแบบธรรมดาธรรมดาหน่อยลองกินนี้ละค่ะ
แต่ถ้ากินยำปูระเบียนเมื่อกี้ก็คือเหงื่อแตกตายเลย
เออ
ร้อนเลย
คำนี้คือแบบที่สุดอะดูไข่กุ้งเด็ก มันเลิศ move on จากปลาหมึกไม่ได้เลย สะใจยัง
ได้กินทั้งทีตั้งแต่เมื่อคืน
ได้กิน ปกติอะคือถ้ากินเหล้าใช่ไหมแก้วมันจะต้องกินข้าวก่อนนอนเลยแต่เมื่อคืนอะมันไม่ได้กินแล้วมันก็บ่นจนถึงเมื่อเช้าบ่นแล้วใช่ปะนี่ก็บ่นอีกว่าแบบยังไม่ได้กินข้าวก่อนนอนเลยเนี่ยหิวมากเลยเนี่ย
หิวตั้งแต่ก่อนไปเที่ยว
หิวตั้งแต่ก่อนเนี่ย มึงโทษอีแก้วมันกินมันมากอะมันกินไม่หยุดเลย แล้วคือแก๊งเนี้ยทั้งชานทั้งแท็บทั้งฟอร์ดทั้งแก้วนั้นใจง่ายมากบอกมึงพัทยาไหม ไปจบ แต่อีฟอร์ดหายไปแล้วอยู่ดีๆโผล่มาตอน5 ทุ่มนึกว่ามันจะเทแล้ว
ไม่เทจ้า
กูเทได้ไงบอกว่าเจอกันวันพฤหัส
อืม
ก็มาถึงวันพฤหัสตอน
บอกเจอวันพฤหัส
ห้าทุ่ม
5:50
มันบอกมันจะมาวันพฤหัสมันมาพฤหัส 5:50
ยังเป็นวันพฤหัสอยู่
เห็นกันนะ
เผ็ดแต่ไม่เผ็ดมากคือร้านนี้มันกินง่ายร้านเขาแบบเผ็ดกลางๆไม่ได้แบบเผ็ดมากคนที่แบบไม่กินเผ็ดก็ยังกินได้นะฮะ กินนี้ไป number one คอหมูย่างคืออันดับหนึ่งนี่
แท็กซี่ใช่ไหม
แซลมอน ยำแซลมอนคือที่สุด มาแซลมอนอีกสักคำ มา แซลมอนนะคะอีกสักคำหนึ่งนี่อิ่มแล้วนะ หญิงฉันอิ่มแล้วฉันบอกเลย แต่แก้วมันยังแบบเริ่มตั้งแต่ต้นจนจบมันยังไม่อิ่มเลยอ่ะ
ถ้าจะสั่งเพิ่ม
มันจะสั่งเพิ่มแล้วอะ
จะอิ่มแล้ว
ใครบอกว่าไอ้แก้วมันเป็นคนตัวเล็กมันกินเยอะมากนะทุกคนมันกินเยอะแบบเยอะมากๆอ่ะ
โอ้โห
ที่สุด โอเคเดี๋ยวขอกินข้าวอีกแป๊บนึงนะคะแล้วเดี๋ยวมารีวิวให้ฟังอีกรอบนึงนะคะว่าอัปเดตปีนี้ ตำแซ่บ by ทรายเป็นยังไงนะจ๊ะ ให้ฟอร์ดกินสักคำหนึ่ง
อร่อย
โสดจีบได้ เป็นทนายที่ไม่เหมือนทนาย แดกเหล้าเก่งมากกว่าคนปกติทั่วไป ไม่มีช็อตนี้เลยนะจ๊ะช็อตกินสักหนึ่งใช่ไหมช็อตกินแบบใกล้ๆอ่ะเพื่อนๆยังไม่ได้เห็นใช่ปะ กี่เดือนแล้ว
ให้เขากินก่อนก็ได้เหมือนกัน
มันยังไม่หยุดมันกินไม่หยุดนะไอ้แก้วน่ะ มากินเข้ากล้องสักหนึ่ง
อย่าพูดแบบนี้เลยกินไม่ลงเลย มึงทำให้กูกินไม่ลงอ่ะ
ไม่เคยออกกำลังกายไม่อะไรนะโอ้โหสุดจริง
เหนื่อย
พร้อมเหนื่อย
ดูดู เหนื่อยไหมฟอร์ดกินเหนื่อยไหม เหนื่อยไหม
เหนื่อยกินเหล้า
เหนื่อยกินเหล้า มันยังเอากลับบ้านอีก
บ้านแล้วมันจะเสีย เสียแน่เลยไม่เอาดีกว่าแต่ว่า
คือมันยังไม่จบมันยังสั่งพุดดิ้งมาให้ฉันกินอีกมา นี่จ้าพุดดิ้งจ้า
ล้างปากกลัวเพื่อนเห็น
มันคืออะไรอ่ะลูกกลมๆเนี่ย
พุดดิ้ง
วุ้นมะพร้าว
อุ้ยน่ารักมากมันต้นมะพร้าว
ก็คือเขาทำวุ้นมะพร้าวแล้วเขาก็มาทำเป็นลูกแบบทำเป็นตัว เอาพิมพ์ไปประกบประกบประกบมา
อร่อยมาก มันเลิศ เดี๋ยวเช็คบิลกันนะคะแล้วเดี๋ยวก็มารีวิวให้ฟังนะจ๊ะ กลับบ้านแล้ว bye bye แก้ว bye bye อ่ะ
กลับเลยเหรอ เจอกัน
ลากันก่อนมาเร็วไปเร็วโอเคขึ้นรถมาแล้วนะคะซึ่งตำแซ่บ by ทรายต้องบอกอย่างนี้ว่าอร่อยเหมือนเดิมนะทุกคนรสชาติแบบไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะคุณภาพของอาหารก็คือดีแบบพวกของสดอะไรเงี้ยคือกินได้เลยแล้วแบบไม่คาวไม่อะไรอย่างเงี้ยชอบมากๆเลยนะคะเพราะว่ามีแอร์ส่วนราคาก็คืออยู่กลางๆนะคะรสชาติจะไม่เผ็ดมากนะคะจะไม่ได้แบบเหมือนแบบโจ๊ะโจ๊ะหรือว่าเหมือนยำปูเลสเบี้ยนจะเป็นรสชาติแบบกินง่ายๆผู้ดีผู้ดีหน่อยนะคะใครที่แบบมาพัทยาอยากหาร้านยำแบบที่นั่งเย็นๆตอนกลางวันเนี่ยแนะนำตำแซ่บ by ทรายเลยนะจ๊ะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วนะจ๊ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย